สวัสดีครับ ผม MindRPG ยินดีต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนสู้ ซีรีส์ที่จะบอกเรื่องที่คุณควรรู้นะฮะเกี่ยวกับการสู้กับตัวละครแต่ละตัวในเกม Street Fighter 5 วันนี้อยู่กันกับ Nash หนึ่งในตัวละครสำคัญของภาคนี้เลยนะฮะเรามาดูกันว่าก่อนที่เราจะไปสู้กับตัวละครตัวนี้เนี่ยมีอะไรที่เราควรจะรู้ไว้ก่อนบ้าง V-Trigger ที่ไม่สลับฝั่ง V-Trigger 1ของ Nash นะฮะถ้าหากใช้แบบหายตัวบนพื้นปกติเนี่ย Nash นะจะวาร์ปไปอยู่ด้านหลังของฝ่ายตรงข้าม แต่ถ้าหากว่าใช้ต่อจากนั่งเตะกลางนะฮะตอนที่อีกฝ่ายอยู่ในมุม ตัว Nash จะมาอยู่ด้านหน้าแทน ดังนั้นนะถ้าหากเราติดมุมเนี่ยแล้วเจอ Nash ที่มี V-Trigger 1เข้ามาใกล้ๆเราเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีฮะว่าก่อนที่ Nash จะเปิด V-Trigger 1เนี่ยเปิดมาจากท่าอะไรนะฮะถ้าหากว่ามาจากนั่งเตะกลาง Nash จะวาร์ปมาข้างหน้านะแต่ถ้าหากว่ามาจากท่าอื่นเนี่ย Nash ก็จะไปข้างหลังเป็นปกตินั่นเอง Punish V Reversal ที่ไม่มีช่วงคืนตัว โดยปกติแล้วนะฮะ V Reversal ของตัวละครที่ไม่ใช่ท่าโจมตีเนี่ยจะมีช่วงคืนตัวนะฮะหลังจาก V Reversal จบที่สามารถโดนโจมตีได้อยู่ แต่ว่า V Reversal ของ Nash เนี่ยจะพิเศษนะฮะก็คือจะไม่มีช่วงนั้นทำให้มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะที่จะ punish V Reversal ของ Nash ถ้าหากว่าไม่ได้จับทุ่มตั้งแต่ตอนที่เริ่มของ V Reversal นะฮะแต่ความลับของ V Reversal ของ Nash เนี่ยก็คือมันไม่อมตะท่าพลังนั่นเองฮะแท้เราจะโจมตี Nash ที่ V Reversal ด้วยท่าโจมตีเนี่ยเราเปลี่ยนไปเป็นท่าที่เป็นพลังครับไม่ว่าจะเป็น Hadouken Tiger Shot นะฮะหรือว่าอะไรต่างๆนะฮะที่เป็นลูกพลังนั่นเองจะทำให้เราสามารถ punish ใส่ V Reversal ได้ครับ แก้ setup Sonic Boom V-Trigger 1หลังทุ่ม หลายคนคงเคยโดนนะ setup ที่ Nash นะฮะทุ่มเสร็จแล้วยิง Sonic Boom มาแล้วก็กด V-Trigger ให้เราเดานะฮะว่าจะลงหน้าหรือว่าลงข้างหลังนะฮะทำให้มันเป็นปัญหามากๆนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้า Nash ใช้ setup นี้นะฮะเราสามารถกระโดดถอยหลังหลังจากโดนทุ่มเสร็จเพื่อจะ punish ได้เลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเรา punish เนี่ยต้องเป็นท่าที่มี cross up เท่านั้นนะฮะเพราะว่าตัวเราเนี่ยจะหันหน้าไปคนละด้านกับ Nash นั่นเอง ระวัง Sonic Side ที่ไกลกว่าปกติ ถ้า Sonic Side EX นะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในท่า anti air ที่สำคัญของ Nash เวลาเราเจอ Nash เนี่ยเราจะพยายามแก้ท่านี้ด้วยการกระโดดอยู่นอกระยะปกติของมันนะฮะแต่ว่า Sonic Side แบบ EX เนี่ยมันสามารถเพิ่มระยะให้ตัวเองได้นะฮะคล้ายกับท่า Tiger Uppercut ของสกัดก็คือการ Kara Cancel นะฮะมาจากท่า side กลางนั่นเอง ดังนั้นนะถ้าหากว่าเราจะเล่นแบบระวังท่า EX Sonic Side เนี่ยเราก็อย่าลืมคิดนะฮะว่ามันสามารถเพิ่มระยะให้ตัวเองได้ด้วยนั่นเอง ใช้ V-Shift เพื่อ punish V-Trigger 2 V-Trigger 2 ของ Nash นะฮะถ้าหากว่าพุ่งมาแล้วกดปุ่มต่อยเนี่ยจะเป็นท่ากระโดดทุบนะฮะซึ่งต่อให้เรากันได้เนี่ย Nash ก็ยังเป็นฝ่ายบุกต่ออยู่ดีทำให้พอเรากันแล้วเราต้องมาโดนกดดันนะฮะว่า Nash เนี่ยจะต่อยเราหรือว่าจะทุ่มเรานะฮะแต่ว่าท่ากระโดดทุบนี้เนี่ยมันก็มีจุดสำคัญนะที่ทำให้เหมาะกับการใช้ V-Shift ในการแก้ปัญหานะก็คือเป็นท่าที่ออกช้าและคืนตัวช้าถ้าหากไม่โดนนะฮะทำให้เราเนี่ยสามารถมองก่อนแล้วค่อยกด V-Shift ได้นะฮะรวมถึงถ้าหากว่าเราไม่กด V-Shift เบรกออกมาเนี่ยเราก็สามารถ punish ท่านี้ได้ด้วย combo เต็มเลยนั่นเองถ้าปกติแล้วเนี่ย Nash นะฮะเปิด V-Trigger มาจากนั่งเตะกลางที่โดนกันได้นะฮะ Nash พุ่งมาเนี่ยถ้าหาก Nash หยุดนะฮะเราสามารถกดท่าที่ออก3เฟรมออกไปได้เพื่อหยุด Nash ได้นะฮะซึ่งเราบอกเลยว่าถ้าหากว่า Nash นะฮะเปิด V-Trigger มาจากนั่งเตะกลางเนี่ยเราสามารถกดแยบไปก่อนได้ทันทีนะฮะแล้วก็พอ Nash เนี่ยใช้ท่ากระโดดทุบนะฮะเราค่อยกด V-Shift ได้มันจะทำให้ถ้าหากว่า Nash ไม่เลือกโดดทุบแต่ว่าเลือกเปิด V-Trigger แล้วมาหยุดข้างหน้าเนี่ย Nash จะโดนเราแยบฮะแต่ว่าถ้าหากว่า Nash โดดทุบเนี่ยก็จะโดนเรา V-Shift อยู่ดี ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับรู้ก่อนสู้กับตัวละคร Nash นะฮะเจ้าตัวละครตัวต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมมาติดตามกันได้ฮะที่ช่อง MindRPG นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะเพจ Facebook นะฮะ MindRPG ไว้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนั่นเองสำหรับวันนี้ผม MindRPG นะฮะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ